On I was 7 years old Mama told me go and the water pay the water pay โอเค ดูหน้าตาเราหน่อยหน้าตาเราหล่อหลิวจริงๆเลยนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมกาย DeclanXTH นะฮะ วันนี้ครับผมไม่ได้เล่นเกม Minecraft นะฮะ มาเป็นเวลานานปะวะ ก็นานนะ คลิปล่าสุดลงไปก็2อาทิตย์กว่านะ วันนี้ก็มาเล่น Minecraft สักหน่อยนะฮะโหหลายคนก็คิดถึงนะฮะ หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนานเลยนะ วันนี้อยู่กับ Minecraft นะฮะ ในเวอร์ชัน 1.19.2 ฮะ เฮ้ย นี่มันผึ้งนี่หว่า เฮ้ย ทำไมเสียงเพลงแปลกๆวะ ช่างมันฮะ เดี๋ยวผมขอขุดไม้ทำลายป่าก่อนแล้วกันนะ รังผึ้งเราไม่ต้องสนใจมันนะ ถ้าเราไปขุดต้นไม้จะเป็นอะไรไปนอ คือรังผึ้งถ้าขุดมาแน่นอนครับว่าเราจะเกมเห็นได้ชัดนะฮะ ผมจะไม่ขุดผึ้งแล้วกันนะ ขุดไม้ และไอ้นี่อะไรวะเนี่ย ค่าสมอง <laughs> เอ้ยผึ้งอย่าขวางกูเด้อ กูขุดไม้อยู่เด้อ โอเค นี่คือรังผึ้งเราจะไม่ขุดนะฮะ ก็ผมจะไม่เนียนละก็คือตอนนี้ผมอยู่ในเกมโหมดเดิมนะฮะ ก็คือ ซีรีส์เมื่อ Minecraft เป็นเกมผีนะฮะ แต่ว่าวันนี้ครับ เห็นมีอะไรแปลกๆนะฮะ ใช่ครับ ผมอยู่คนเดียวนะฮะ ผมเล่นอยู่คนเดียว ซึ่งความน่ากลัวจะ advance ขึ้นไหม แน่นอนครับ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าเล่นเกมอย่างนี้คนเดียวนะฮะ ผมซึ่งนี่จะเป็น Minecraft คลิปแรกในช่อง DeclanXTH ฮะของผมฮะ ที่จะเห็นผมเล่นคนเดียวนะฮะ เอาแล้วกูจะ craft โต๊ะ craft ไงวะเนี่ย อ๋ออย่างงี้ กูก็โง่ตั้งนาน โต๊ะ craft ได้มาละ แถวนี้ผมมองเหมาะที่จะทำเขาเรียกว่าอะไรโหมีไม้เยอะแยะเลย craft ของมาด้วยกัน ไอผมจะทำการนี่เลย เอาไม้มาก่อน ดาบมีไว้ ขวาน ต้องมีไว้ขุด ไม้ pickaxe นะฮะ pickaxe โอ้โหเหี้ยมันเหลืออันเดียวก็หนึ่ง เวรกรรม ผมคาบขอไอ้โง่หน่อยนะฮะ โอเคเรียบร้อย ผมขุดไปเก็บ ผมขุดเก็บด้วยแล้วกัน มานี่ โอเค มีไม้เต็มเลยตรงนี้ เฮ้ยทำไมไม่มีท็อตวะ ท็อต redstone อย่างนี้หมายความว่าไงอะทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจนะ หรือว่าโซนนี้โซนบูชายัญเลยปะวะ ขุดไม้คงไม่ผิดอะไรหรอกเนาะ ขุดไว้ทำบ้านครับ คือผมเมื่อกี้ผมเจอม้านะฮะ แต่ว่าแกะ เฮ้ยมีวัวโอเค ตอนนี้เพลงมันเงียบไปแล้วครับ โอ้โหเฮ้ยเอ้ย ถามว่ากลัวไหมตอนนี้กลัวครับกลัวแน่นอนไม่ต้องห่วง โซนแถวนี้จะมี Herobrine หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจขอฆ่าวัวก่อน ฆ่าวัวฆ่าสมองก็ลดนี่หว่า อันนั้นตัวอะไรเอ่ย เรียกว่าตัวอะไรนะตุ่มปากเป็ดเหรอไม่แน่ใจ มีม้านะฮะ มีม้ามีไก่นะฮะตรงนี้ก็ แต่ผมไม่มีแกะมันจะ point set ไม่ได้นะฮะมีแกะ ไอ้นี่มันไก่นะฮะมันไม่แกะ กูก็หลอนนะของกูนะ มา เดี๋ยวแรกเลยผมต้อง ทำบ้านโง่ๆก่อนนะฮะ <sighs> เป็นกรรม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว โอ้ยเหี้ยเลย ไฟยังไม่มีด้วย กูสร้างบ้านอะไรของกูวะเนี่ยโอ้ย ทุกคนครับ นี่คือตอนกลางคืนแล้วครับ ชิบหายแล้ว โดนแน่นอน กูมั่นใจว่ากูโดนแน่นอนแล้วกูจะเอาตรงไหนเป็นประตูบ้านดีวะเนี่ย เนาะ อย่างน้อยๆอ่ะ อยู่ที่สูงไว้ก่อนคงไม่น่ามีปัญหาอะไร เตรียมเลย ว่ากูต้องเจอแน่นอน ค่าสมองกูลดแล้วด้วย หิวก็หิว คือ นี่ไง มันลดแล้วอ่ะท่านผู้ชม คลิปปี้เริ่มออกนะฮะ พวก skeleton เริ่มออก พวกม็อบอะไรเริ่มออก ส่วนกู อยู่ในทุ่ง Lavender Town syndrome กูในอาการซินโดรมไหนเหี้ย ไม้กูยังเหลือ กูป้องกันไว้ก่อนเลย แม่งเผื่อมีตัว ที่ไม่ได้รับเชิญแม่งเข้ามา เดี๋ยวได้ชิบหายไปวอดอีก ปิดเลย กูจะเดินดูอย่างเงี้ยแหละแม่งเดินมาแล้ว มึงเดินมาเลย ผมจะยังไม่บวกถ้าเกิดมึงยังไม่ยิง เดินโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อะไรมึง โอเค โอ้ shit เดี๋ยวเข้ามามึงเดินเข้ามาโอ้ อย่าทำอะไรกูเลยอย่าทำอะไรกูเลย โอเค โอเค โอ้ เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกูตาย โอเค เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย เฮ้ยไม่เอางี้ดิ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูตายเออเฮ้ยเอ้ย กินเนื้อดิกินเนื้อก่อน โอ้ยเฮีย โอ้ซอมบี้ มันขอเอามาปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรครับ อยู่ในนี้ก่อนดีกว่ากู ไม่รู้จะเจออะไรบ้าง ชิบหาย เราต้องสวายวันนี้ถึงเช้าให้ก่อนครับ แล้วค่าสมองผมก็ลดด้วยตอนผมขอต่อด่วน โอเคมี spider มีม้า ต่อเสาเลย ไม่ใช่หรอครับที่ผมเอาดินมาคือเพราะว่า เคลียร์ไม่ถึงอีกสัตว์เอ้ย เอา โอเคตั้งล็อกไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่าใหม่ตอนเช้า ซอมบี้มันเห็นละ ซอมบี้มันพังไม้ไม่ได้หรอกเนาะ เพราะบ้านผมไม่มีประตูนะ แต่ตอนนี้ค่าสมองผมลดและภาพหลอนกำลังจะเกิดนะฮะ Enderman ยังอยู่ อันนี้ลงล่างก่อนดีกว่า ผมไม่ชอบสิ่งนี้เลย เอาแล้ว เราเริ่มหลอนแล้วฮะ I don't like this Enderman ตอนนี้ผมได้ยินเสียง Enderman นะฮะ กับซอมบี้ ผมอยู่ตรงนี้ก่อน ตอนนี้ เราได้ยินเสียงที่มันไม่เป็นความจริงฮะ มันเป็นเสียงหลอนๆอะไรทุกอย่าง เข้ามาในหูเรา เฮียหลอนน่ะคือเอาจริงนะตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนผมแทบไม่ได้ยินเสียงนี้เลย เนี่ยเสียงชัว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  เนี่ยเสียงแบบชัวชัว เฮียขนลุก โอ้ยเงียบเถอะขอร้อง ตอนนี้ภาพมันเริ่มจางแล้วเห็นไหมมันเริ่มมืดแบบ ผมเริ่มเห็นอะไรมันจางๆลง ถ้าผมอยู่เฉยๆผมว่าผมตายแน่นอนว่ะ แต่ผมทำอะไรไม่ได้ก็คือผมไม่มีความรู้เลยอะ ถามว่าใจกล้าไหมไม่กล้านะครับตอนนี้แต่ผมขอชาร์จพลังตัวเองก่อน นี่คือการเรียนรู้ในโหมดโซโล่ของผมนะฮะ โอ้โห เหมือนมันซุบซิบว่าอาเชออาเชออะไรอย่าง เสียงมันเหมือนใกล้หูผมมากอะ ทุกเขาอยู่ในหัว อยู่ในหัว ใช่กูเนี่ยอยู่ในหัวกูเลยเนี่ยตอนเนี้ย ชิบหาย ตอนนี้ ผมอยากจะรู้ว่าหัวใจเต้นตึกตักมาก โอ้ Enderman โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไร ไอโย่ง มีตัวโย่งโผล่มาครับท่านผู้ชม ในขณะที่ผมหลอน 1 2 3 4 1 2 3 4 เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไร โอ้ โอ้โอ้ค่าสมอง โอ้หมดจริง เมื่อไหร่จะเช้าให้กูขอร้องเหอะเช้าโอ้ Enderman นี่คือเช้าแล้วใช่ไหม สว่างงี้โอ้อุ้ยวิ่งมาเยอะ โอ้เหี้ยเวียนหัว มันคือตัวอะไรอ่ะ โย่งตาเลยนะทูรูททูรูททูรูทแปลว่าอะไรทูรูททูรูทผมไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรขนาดนั้นใครรู้ก็คอมเมนต์นะฮะทูรูททูรูททูรูท ฮะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย creeper เหรอ โอ้ creeper ตอนเช้าแล้วครับท่านผู้ชม สิ่งที่ผมทำได้ก็คือตอนนี้ครับ ผมจะต้อง ซอมบี้โดนแดดเผานะฮะ ตอนนี้ไอ้พวกตัวประหลาดดำๆมัน ใช่กูไม่ชอบอยู่แล้วกูไม่ชอบอยู่แล้ว มึงก็เหมือนกับกูแหละตอนเนี้ย ทำได้คือผมต้องไอ้เหี้ยอะไร เฮ้ย